โอ้แม่นิ่มน้อง แม่ทองพันชัง พี่นาขอสั่งเอาวันละกักเอาวันละแบนเอาวันละกักเอาวันละแบนโอ้แม่นิ่มน้อง แม่ทองพันชัง พี่นาขอสั่งเอาวันละกักเอาวันละแบนเอาวันละกักเอาวันละแบนโอ้ยมันบ้าไปแล้ว จะบวชลูกมาบอกล่วงหน้า เดี๋ยวหนูมานะลูกอีกประมาณสี่ปี มาเมนูงานบวชลูก เมนูอะไรรู้ไหมเมนูบล็อคโคลี่ผัดกุ้งมันเกี่ยวอะไรกับงานบวชแม่มีเทคนิคดีๆมาบอกไม่ใช่อะไรหรอกแม่มีวิธีผัดบล็อคโคลี่ของแม่เนี่ยทำยังไงให้กรอบทำยังไงให้นุ่มหนูชอบกรอบหนูจะทำยังไงหนูชอบนุ่มหนูจะทำยังไงมีแต่คนถามมาเยอะแยะเลยบล็อคโคลี่ผัดกุ้งก็บล็อคโคลี่กุ้งสดกระเทียมกระเทียมโขกกระเทียมปั่นกระเทียมตำอะไรแล้วกระเทียมไทยเนี่ยนะเครื่องปรุงก็มีสี่อย่างน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวส่วนเกลือแม่เอาเกลือมาทำอะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวแม่จะมาล้างบล็อคโคลี่มาแช่บล็อคโคลี่ที่มีเคล็ดลับบอกคือเกลือนี่เลย กระมังกระมัง มันใช้เราถามหากระมังมันให้เราไปหยิบกระมังเออแล้วจะถามทำไมเนี่ยโอ้ กระมังก็รั่วไม่รู้อะไรแสงเข้าวับแวบ อันนี้ละจ้าลูกกระมังอ่ะ ทีนี้กุ้งมันต้องเปิดกระโหลกกุ้งไม่ต้องบอกก็ได้นะหนูก็คงเปิดเป็นอ่ะเนี่ยหนูก็เปิดกระโหลกถ้ากุ้งนี่มันจะเปิดยากหน่อย
Okay.
บางคนก็ไม่กินมันมันบางคนจะเอามันมันแล้วจะผัดยังไงไม่ให้มีคนถามมาเรื่อยเลยว่าแม่หนูผัดบล็อคโคลี่กุ้งอ่ะทำไมมันแดงไปหมดเลยนี่แหละเดี๋ยวแม่จะบอกว่าเพราะเหตุอะไร เรื่องกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการหั่นผักโคนมันตรงนี้หนูอย่าทิ้งนะลูกหนูใช้ได้มันเหมือนก้านคะน้าบางคนไม่รู้ตัดเอาแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็เอาตรงนี้ทิ้งไปแม่โคตรโกรธอ่ะแม่บอกเลยโคตรโกรธเลยถ้าหนูจะใส่แครอทก็ได้นะแต่แม่ไม่ใส่แม่ชอบแบบเดิมๆหนูก็ปอกอันนี้เนี่ยปอกเสี้ยนมันออกนะ ปอกเปลือกปอกเปลือกมันออกอ่ะ ถ้ามันอ่อนมันก็จะปอกง่าย เอาให้มันเป็นช่อๆอย่างนี้นะลูกมันจะได้ไม่แหลกเวลาผัดนี่ดูนะ
Okay.
เกลือเดี๋ยวแม่จะเอาเกลือเนี่ยไปล้าง ล้างเกลือ บรอกโคลีเนี่ยพวกเอ่อผักพวกนี้มันจะมีหนอนมีหนอนอยู่ตามซอกไอ้หนอนผักอ่ะมันจะเข้าตามซอกตามอะไรเนี่ยถ้าเราล้างด้วยแบบเนี้ยแป๊บเดียวออกมาเป็นตุ๊ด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 เลยนะออกมาเป็นรถไฟเลยอ่ะ หลังจากล้างบล็อคโคลี่ของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเลี่ยมเละเลไลเลยเห็นไหมนี่สีเขียวสดใสเลยนี่นี่ดูสะอาดสะอ้านหนูดูได้เลยว่ามันสะอาดขนาดไหนเนี่ยสีเสริมไม่หม่นไม่หมองเลยนี่แล้วก็นี่เครื่องปรุงของแม่นะเหมือนที่บอกน้ำตาลเอาน้ำปลา น้ำปลาน้ำตาลน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแค่นี้เองแล้วก็น้ำซุปน้ำมันพืชกระเทียมอันนี้กุ้งเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับว่าทำยังไงอยากกินมันกุ้งแต่กุ้งต้องไม่แดงฉานเวลาผัดออกไปแล้วไปไปดูกันอ่ะก่อนผัดขอนิดนึงใครใช้โทรศัพท์เยอะที่สุด
นายก
ไม่ใช่พระ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพระหายใจเข้าก็พูดหายใจออกก็โท พูดโทพูดโททั้งวันคิดดูดิเดือนหนึ่งจะเท่าไหร่สี่หมื่นหนึ่งเอาไม่อยู่เลยโทพุทโธพุทโธพุทโธ อ๋อใส่น้ำแล้วอะไรแม่เนี่ยบอกก็จะผัดเอาไฟก็ไม่เปิดโอ้ยเมื่อเมื่อตะนินทาพระอยู่เนี่ยอพุทโธธัมโมสังโฆสังฆังกะละมังตั้งเด โอ้ยอพุทโธธัมโมสังโฆสังฆังพ่อแม่พี่น้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งอวันละกักอวันละแบนอวันละกักอวันละแบนโอ้ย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  ฮิว แม่ไม่ได้ล้างกระทะนะดูดีๆว่าแม่จะทำอะไรเสียเวลานิดนึงแต่ผลที่ออกมาคุ้มคุ้มจริงๆอันนี้แม่ทดลองมาแล้ว น้ำต้องเดือดนะเดือดใส่กุ้งลงไปเลยจ้า
Okay.
บางคนบอกว่าแม่ทำอย่างนี้มันจะเสียความหวานของกุ้งไหมอืมไม่เลยสลัดคาวหนูสลัดอย่างนี้เลยนะ ถ้าทำให้ลูกกินน่ะลูกจะชอบมากเลยเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นคาวกุ้งเลยแต่ถ้าหนูผัดลงไปเลยหนึ่งถ้าผัดไม่เป็นจะมีกลิ่นคาวกุ้งแล้วก็เหม็นด้วยแต่ถ้าผัดเป็นแม่เนี่ยทำได้ทุกแบบเลยอย่างนี้ก็ทำได้อย่างผัดก็ทำได้ไม่เหม็นคาวกุ้งแต่แม่จะทำให้หนูอ่ะแบบง่ายๆมากเลยเนี่ยหนูสลัดคาวกุ้งอย่างนี้ก่อนนะแต่ต้องไม่สุกนะลูกแค่นี้พอเห็นไหมมันกุ้งก็ยังอยู่เนี่ยเป็นตอนๆอย่างนี้เลยเห็นปะ มันมันก็ยังอยู่ที่หัวมันเนี่ยมันมันยังอยู่มันไม่หายไปไหนแต่เพียงแต่ว่าตอนผัดแล้วมันมันไม่แตกแล้วมันไม่แดงมันไม่คาว นี่คือหนึ่งเคล็ดลับแล้วนะก่อนผัดหนึ่งเคล็ดลับแล้วหลังจากที่พระใช้โทรศัพท์เยอะไปแล้ว วันนี้แม่จะทำแบบกรอบให้ดูนะจะทำแบบกรอบแต่จะบอกว่าจะทำยังไงให้มันนุ่มและสวยเสมอกันอ่ะใส่น้ำมันเลยจ้า
Okay.
กระเทียมเลยจ้า อย่าใส่กระเทียมเอ้ยอย่าใส่กระเทียมตอนที่น้ำมันร้อนจัดๆนะหนึ่งไม่หอมแล้วก็ไหม้ด้วย
Okay.
อันนี้คือเคล็ดลับที่แม่อยากบอกหนูแล้วมันเป็นเรื่องจริงนะหนูใจเย็นนิดนึงค่อยๆผัดให้มันเหลืองบางคนเห็นน้ำมันร้อนจัดๆใส่กระเทียมปุ๊บไหม้เลยแล้วรีบเอาอะไรใส่ไปนะหอมก็ไม่หอมขมอีกต่างหาก ผัดไปใจเย็นๆนิดนึงอย่าใจร้อนทำกับข้าวอ่ะถ้าใจร้อนไม่อร่อย แต่แม่เนี่ยเป็นคนใจร้อนนะเรื่องอื่นแต่ว่าเรื่องทำกับข้าวแม่จะใจเย็นนิดนึงผัดลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไป จากนั้นบล็อคโคลี่ค่ะใส่ลงไปเลย น้ำซุปค่ะใส่นิดเดียว เปิดไฟให้แรงนะ น้ำปลาจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า อันนี้มันให้ความเค็มหมดเลยเป็นความเค็มที่แตกต่างกันหนูตอนหนูใส่หนูต้องระวังนะลูก อันนี้แม่ผัดแบบกรอบแม่เลยไม่ปิดฝานะหนูแต่ถ้าเกิดว่าหนูจะผัดแบบ หนูจะผัดแบบนิ่มผัดให้มันนุ่มหนูต้องปิดฝามันด้วย
Okay.
เปิดไฟแรงๆเลยนะลูกผัดผักอ่ะ ใส่น้ำซุปนิดนึง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกาเอ้ยเสียเวลาเรามากินกันเลยดีกว่าเดี๋ยวนี้ข้าวก็ไม่มีให้น้ำก็แทบจะไม่มีแล้วเหลือครึ่งขันยังไงก็ไม่รู้คิดเอาดูแล้วกันก็คิดเอาดูแล้วกันโอ้ยพูดยังไงคิดอันดูคิดดูกันเออเอางี้แหละกินแล้ว ดูบล็อคโคลี่ของแม่มันจะเงาและวาวผลของการที่ว่าแม่ใช้ไฟแรงแล้วแม่ผัดแบบกรอบแต่ถ้าหนูผัดแบบนุ่มใช้ฝาปิดเนี่ยสีมันจะนวลเสมอกันแล้วมันก็จะนุ่มๆสีมันก็จะนวลๆอันนี้คือการผัดผักผัดผักนะผัดยากนะใครบอกว่าผัดง่ายจริงๆลองไปผัดดูได้ยากบล็อคโคลี่มีประโยชน์ต้องกินเยอะๆแต่ว่าเขาจะมีประโยชน์มากกว่าก็ต้องกินกับกุ้งโอ้อันนี้ก็ชิ้นใหญ่เกินไปแม่ไม่เอาดีกว่าอ้าปากไปได้แม่แม่เน้นไปทางกุ้งกับน้ำมันโอ้ยเมนูนี้
Okay.
กินได้เยอะดีจริงๆนะ ตกลงผัดกุ้งหรือผัดบล็อคโคลี่หนูดูทางนี้นะลูกวาย โอ้ไม่เรียบร้อยเลยกินผักอย่างเดียวก็แล้วกัน นี่นะ อืม คือทุกอย่างเป็นจังหวะ อร่อยอ่ะอร่อยเลยอ่ะ คนบ้าแล้วไม่ทำอะไรก็อร่อย เมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ผัดยาก แต่วันนี้มันคือความลงตัวที่พอดีหนึ่งบล็อคโคลี่แม่กรอบกรอบแล้วต้องสุกด้วยนะ ไม่เหม็นเขียวเลย แล้วก็ไม่เหม็นคาวกุ้งเลย ส่วนรสชาติน่ะ ผัดผักรู้อยู่มันจะหวานนำเค็มนิดนึงหวานมันจะมาก่อนหวานแล้วก็เค็มแต่มันทิ้งช่วงกันไม่ห่าง ไม่ใช่หวานเจี๊ยบแล้วมาลงที่เค็มพอหวานมาตามด้วยเค็มมาติดติดมันคือมันรสมันนวลอะดูสีน้ำน้ำผัดของแม่ต้องอย่างนี้เลยใส่ตามที่แม่บอกนี่คือเคล็ดลับดีๆที่แม่มีให้เสร็จเรียบร้อยแล้วบล็อคโคลี่ผัดกุ้งของแม่อย่าลืมนะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
Okay.
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแม่ด้วยนะกับข้าวกับตาแถมด้วยกับข้าวแม่ครัวตัวดีหนีเที่ยวนะนะอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่จะหาเคล็ดลับดีๆมาบอกหนูนะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งอวันละกักอวันละแบนอวันละกักอวันละแบนไปแล้วเด้อ